ครับขอแนะนำ Porsche 911 นะครับ number 117 นะฮะ Tomica สวยมากครับ สีขาวนะ ตัวนี้เป็นตัวที่นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะถ้าของที่เอามาจากญี่ปุ่นนะครับ ถึงจะเป็นในส่วนของ Made in เวียดนามเหมือนกันกับของไทยเนี่ย แต่ว่าการ QC ของญี่ปุ่นเขาจะค่อนข้างดีกว่าของไทยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพของเนี่ยเขาจะเก็บได้ละเอียดกว่า ครับมาดูข้างในกันดีกว่า มาดูโลโก้ครับ โอ้โห โลโก้ชัดมาก งานเขาดีมาก โอ้โลโก้ชัดเจนเลยเห็นไหม โช้คนะฮะ เยี่ยมมาก Tomica Porsche 911